สวัสดีครับ คลิปนี้กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถกระบะแคป 4 Wheel นะครับ เผื่อมีลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถเพื่อเอาไว้ใช้งานในไร่ในสวนนะครับ คันนี้คือ MITSUBISHI TRITON นะครับ เป็นกระบะเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นกระบะแคปนะครับ ก็ถือว่าเอาไปใช้งานบรรทุกด้านหลังกระบะกันได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นรถปี 2005 นะครับ สภาพพร้อมใช้งาน ก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดต่างๆ พร้อมกันได้เลยครับ สำหรับกระบะแคป 4 Wheel คันนี้นะครับ Mitsubishi Triton 2.5 GLX นะครับ เป็นกระบะแคปขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ธรรมดานะครับ รถปี 2005 นะครับ ในส่วนรายละเอียดสีสันภายนอกนะครับ รถเป็นสีดำนะครับ สีเดิมไม่เคยมีการเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็บริเวณโป่งล้อทั้ง 4 ล้อนะครับ ก็จะถูกตัดด้วยสีเทานะครับผม สีสันโดยรวมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ รถสีดำก็อาจจะมีริ้วรอยขนแมวอะไรบ้างเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ แต่คันนี้โครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก หรือว่าพลิกคว่ำนะครับ มาดูที่ด้านหน้าของตัวรถนะครับ โคมไฟหน้านะครับ ก็ยังคงเป็นโคมไฟของเดิมนะครับ สภาพก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยใสนะครับ ผมก็มีขุ่นๆบ้างเล็กน้อยตามอายุนะครับ สปอตไลท์ด้านล่างก็มีมาให้ครบคันนะครับ กระจังหน้ายังคงเป็นของเดิมนะครับผมบริเวณช่องลมด้านล่างก็ถือว่าสภาพอย่างเรียบร้อย ไม่มีแตกไม่มีหัก มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ มาดูที่ด้านข้างกันนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวยกสูงขับเคลื่อน4ล้อ ก็จะมีบันไดข้างของเดิมมาจากโรงงานนะครับ สภาพของบันไดนะครับ ก็มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ กระจกมองข้างเป็นฝาครอบโครเมียม สามารถปรับเลนส์ได้ด้วยระบบไฟฟ้า กันสาดประตูทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ติดตั้งมาเรียบร้อย ไม่มีแตกไม่มีหัก มือเปิดทั้งสองฝั่งก็จะเป็นมือเปิดแบบโครเมียมนะครับ ส่วนที่กระบะด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ 4x4 นะครับ บ่งบอกความเป็นตัวตนว่าคันนี้คือกระบะ 4 Wheel นะครับ โคมไฟท้ายแล้วก็ไฟทับทิมด้านล่างนะครับ ทุกดวงสภาพก็ยังถือว่าสวยงามนะครับ ไม่มีแตกลายงาไม่มีแตกร้าวนะครับ แล้วก็ที่ฝาท้ายก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับ ซึ่งฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายของเดิมนะครับ ก็เปิดง่ายปิดง่ายนะครับผม มาดูที่ด้านบนกระบะนะครับก็มีพื้นปูกระบะของเดิมจากโรงงาน Mitsubishi นะครับ รถก็ไม่ได้ใช้งานหนักไม่ได้บรรทุกหนักนะครับตัวพื้นผิวของพื้นปูกระบะเองเนี่ยสภาพก็ถือว่ายังเรียบร้อยไม่มีฉีกไม่มีขาดรถคันนี้ไม่เคยใส่คอกหรือว่าหลังคาหลังนะครับในส่วนของหูล็อกทั้ง6หูนะครับก็ยังอยู่ครบ ส่วนโครงสร้างกระบะด้านท้ายนะครับที่มุมกระบะทั้งสองฝั่งนะครับสภาพเดิมๆรอยอาร์คอยู่ครบทั้งสองฝั่งนะครับรถคันนี้ตัวถังหน้าหลังเดิมนะครับฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายของเดิมนะครับตะเข็บสวยๆทั้งฝาท้ายทั้งตัวพื้นกระบะไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับก็อาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ มาดูในส่วนของล้อแม็กและก็ยางกันบ้างนะครับล้อแม็กยังคงเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานขนาด 16 นิ้วยางที่ใส่ก็จะเป็นยาง Maxxis AT ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับยางปี 2023 นะครับซึ่งล้อแม็กขนาด 16 นิ้วก็ถือว่าหายางใส่ได้ง่ายนะครับผมดอกยางยังหนาๆเต็มๆนะครับช่วงล่างของเดิมไม่ได้มีการดัดแปลงยกสูงนะครับมาดูคัสซีแล้วก็บริเวณซุ้มล้อกันต่อซุ้มล้อของเดิมสภาพสวยไม่มีผุนะครับไม่มีสนิมไม่มีดินแดงนะครับส่วนคัสซีนะครับคัสซีสวยทั้งเส้นนะครับรถคันนี้ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับใต้ท้องก็สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีดินแดงไม่มีสนิมไม่มีน้ำมันหยดหรือว่ารั่วซึมนะครับสังเกตที่ท่อไอเสียนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ยังขาวแล้วก็ยังสะอาดนะครับ และนี่ก็คือภาพรวมรายละเอียดในส่วนของภายนอกตัวรถนะครับก็ถือว่าสีสันค่อนข้างจะเรียบร้อยสวยงามแล้วรถก็ตัวถังเดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักอุปกรณ์ต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ มาดูภายในห้องโดยสารกันต่อนะครับในส่วนของเบาะโดยสารนะครับก็เป็นเบาะผ้าของเดิมนะครับเบาะสีทูโทนเบาะทุกตัวไม่มีขาดนะครับตะเข็บสวยฟองน้ำไม่มีทรุดนะครับก็ถือว่าโดยรวมภายในยังสะอาดนะครับน่าใช้งานอยู่บริเวณแผงประตูและคอนโซลนะครับรวมถึงอุปกรณ์ภายในไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับ จอแสดงผลด้านบนนะครับจอ LCD เล็กๆก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับระบบแอร์เป็นแบบแมนนวลนะครับเครื่องเสียงก็มีการเปลี่ยนมาก็สามารถรองรับ USB คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยของเดิมนะครับและในส่วนของหนังหุ้มพวงมาลัยนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสวยงามไม่มีลอกไม่มีเปื่อยนะครับช่องแอร์ทุกช่องนะครับไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกตำแหน่งนะครับ กระจกหน้าต่างขึ้นลงได้ครบทั้งสองฝั่งนะครับแผงประตูก็สภาพเรียบร้อยนะครับ ไม่เคยมีการติดตั้งลำโพงหรือว่าเครื่องเสียงเพิ่มเติมนะครับลำโพงก็ยังเป็นลำโพงของเดิม มาดูในส่วนของเบาะแคปด้านหลังกันต่อ นะครับก็เป็นเบาะหนังของเดิมสวยสะอาดเช่นเดียวกับด้านหน้าเบาะไม่มีขาดนะครับ มาดูบริเวณห้องเครื่องกันต่อนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail 2,500 cc นะครับเครื่องยนต์เดิมไม่ได้ปรับแต่งดัดแปลงอะไรมานะครับเครื่องยนต์ก็ถือว่ายังแห้งนะครับไม่มีน้ำมันหยดไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับอุปกรณ์ต่างๆพวกสายไฟหรือว่าท่อยางนะครับก็ยังอยู่ในสภาพดีแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับระบบระบายความร้อนพวกหม้อน้ำหรือว่าพัดลมทำงานปกตินะครับสามารถขับใช้งานทางไกลใช้รอบสูงๆได้ในส่วนของโครงสร้างของตัวรถด้านหน้านะครับผมจะเริ่มจากที่คานหน้าก่อนเลยนะครับรถคานหน้าเดิมนะครับไม่เคยมีการถอดการเปลี่ยนหรือว่าทำสีสังเกตว่ารอยอาร์คต่างๆอยู่ครบทุกจุดนะครับรวมถึงสติกเกอร์ด้านหน้าขวานะครับก็จะมีสติกเกอร์เหลืองๆอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับที่ด้านหลังเครื่องนะครับก็จะมีสติกเกอร์มอก.ของเดิมจากโรงงาน ฝากระโปรงก็จะมีแผ่นกันความร้อนนะครับสภาพดีไม่ขาดไม่เปื่อยนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ ก็มาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงการทำงานของเครื่องยนต์กันดูนิดหนึ่งนะครับ เลขไมล์ปัจจุบันนะครับคันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาประมาณ 210,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ ก็เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์ที่ด้านหน้าห้องเครื่องกันนะครับ ครับก็ถือว่าเครื่องยนต์นะครับเสียงเครื่องยังทำงานปกติเครื่องไม่มีเสียงเคกไม่มีเสียงผิดปกตินะครับคันนี้เครื่องยังแน่นไม่หลวมนะครับผมดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาเมื่อสักครู่ไม่มีควันไม่มีไอไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมาจากตัวของก้านวัดน้ำมันเครื่องและที่สำคัญนะครับระบบเกียร์4 Win นะครับไม่ว่าจะเป็น4 High หรือว่า4 Low นะครับสามารถใช้งานได้สมบูรณ์เต็มระบบทุกเกียร์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีเสียงดังนะครับแล้วก็ไฟแสดงผลการทำงานของเกียร์4ที่หน้าปัดนะครับก็แสดงผลปกติไม่มีการกระพริบหรือว่าขึ้นค้างนะครับถือว่าระบบเกียร์4เนี่ยใช้งานได้ครบแล้วก็ใช้งานได้จริง และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดของเจ้า Mitsubishi Triton 2.5 GLX เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2005 นะครับ ในส่วนราคาขายขออนุญาตตั้งราคาเป็นเงินสดเอาไว้ที่ 239,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อนัดดูรถได้ทุกวัน พิกัดของร้านเราอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 74 อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อก็สามารถโทรเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์ที่ผมขึ้นเอาไว้ให้หน้าจอด้านล่างนะครับ 081 412 4168 นะครับ แล้วก็ก่อนจะจบคลิปนี้ไปก็ขอฝากคุณลูกค้าทุกคนนะครับ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับการรีวิวในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ